สวัสดีครับเพื่อนๆชาว WarRobots ทุกท่านครับผมพบกับผม Rungch กับรายการ Rungch ซี เอช อีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปด่วนนะครับผมก็เนื่องจากว่ามีคอมเมนต์เข้ามาหนึ่งคอมเมนต์ครับผมซึ่งผมจะไม่เอ่ยชื่อเนาะเพื่อจะได้ ไม่ต้องมีดราม่าอะไรกันเนาะก็คือมีคอมเมนต์มาสอบถามว่าเกม WarRobots นั้นจะไม่เปิดให้เล่นฟรีแล้ว จริงไหม อ่าอะไรประมาณนี้ครับผมซึ่ง เขาได้รับข้อความเข้ามานะครับผมในกล่องจดหมายเนาะ อ่าเหตุการณ์นี้ผมจะอธิบายง่ายๆเลยก็คือว่าการที่แอป อ่าการที่ตัวเกมเนี่ยเปิดฟรีมาตลอดแล้วก็ยังไม่มีประกาศจากทางผู้พัฒนาออกมาชัดเจนนะครับผม ถ้ามีข้อความแบบนี้ก็อย่าหลงเชื่อเป็นเด็ดขาดและอย่าเพิ่งดำเนินการใดๆครับผม ให้ดูแล้วปล่อยผ่านไปเพราะว่าการที่แอปเนี่ยหรือตัวเกมหรือนักผู้พัฒนาเนี่ยจะปรับเปลี่ยนมาเป็นการเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ต้องเสียเงินซื้อเป็นภาคต่อหรือเป็นตัวเสริมของแอปหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องมีประกาศออกมาแบบว่าเป็น Official ให้ทุกคนได้ทราบเนาะเพราะว่าทุกคนเองเนี่ยเพื่อนๆเองเนี่ยก็น่าจะมี แอปเกม WarRobots อยู่แล้วเนาะ ก็น่าจะได้ถ้าเกิดเป็นเป็นทางการจริงๆเนี่ยก็น่าจะได้รับข้อความเหมือนกันหรือใน Play Store เองก็ต้องมีบอกเหมือนกันว่ามีการเอ่อจะเก็บเงินในภาคต่อหรือเก็บเงินในส่วนเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่เนาะอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอฝากเป็นห่วงมากๆเลยครับเรื่องนี้ถ้าเกิดได้รับข้อความหรืออะไรเนี่ยอาจจะเป็นผู้ไม่ประสงค์ดีก็ได้เนาะ ก็เพราะฉะนั้นก็อย่าได้หลงเชื่อนะครับผม สำหรับเคสนี้นะสำหรับเคสนี้นะเพราะผมเองเข้าไปตรวจสอบแล้วยังไม่มีเหตุการณ์ที่ว่า จะต้องเสียเงินในการเล่นเกมนะนอกจากคุณเติมเองอะไรเองอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็เป็นไปตามนั้น แล้วก็ ส่วนไหนๆก็เข้ามาแล้วเนาะเอานี้เรามาพูดเรื่องใหม่ๆกันบ้างนะ คราวนี้ก็มีคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งก็คือว่าบอกพี่เขาพออัปเกรดย่อยไปแล้วเนี่ยอัปเกรดย่อยที่เข้าไปอัปเกรดใน Play Store เนาะประมาณเอ่อเกือบเกือบกิกเหมือนกันนะหลายหลายร้อยเมกนะหกร้อยหรือเจ็ดร้อยนี่แหละจำไม่ได้ละ เขาก็บอกก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าพี่การเสียงการคิวเนี่ยเสียงการคิวนะ double kill เอ่ย godlike เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วซึ่งผมบอกตรงเลยผมยังไม่ได้เข้าเล่นเกมเลยครับผมตั้งแต่เมื่อวานนะ ก็เลยยังไม่เห็น ก็เป็นสิ่งที่ดีนะผมก็ชอบครับผมถ้าได้ของเดิมกลับมาก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย อ่าเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะสำหรับเรื่องต่างๆและคราวนี้เราก็จะมาพูดถึงกิจกรรมครับผมนี่กิจกรรมใหม่ที่เข้ามา ปฏิบัติการพิเศษของเรานั่นเอง มาอีกแล้วครับผม ปฏิบัติการพิเศษ ครั้งนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าใครที่จ้องปืนความร้อนอยู่แล้วก็ เอ่ออยากได้โดรนนะเอาอีกแล้วครับผมครั้งที่แล้วผมก็อยากได้โดรนนะแต่ไม่มีเวลาเล่นแล้วก็ไม่ได้สักที ครั้งนี้เป็นอะไรที่คุ้ม อีกครั้งหนึ่งครับผมเพราะว่ามันจะได้โดรนด้วยนะสำหรับสายเติมนะ เติมก็สามร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะ ใช่เปล่าดูมาอีกทีสี่ร้อยเจ็ดสิบมั้งสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าขั้นต่ำครับผม อ่าถ้าไปเติมช่วงท้ายๆเนี่ยก็อาจจะเหลือสี่ร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้ ก็ต้องรอติดตามสรุปก็คือผมบอกได้เลยนะถ้าจะเติมในครั้งนี้ ค่อนข้าง ดีเลยแหละค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่า จริงๆมันดีสำหรับสายเติมในราคานี้อยู่แล้วคือมันได้เหรียญแพลตินัมอยู่แล้วครับผมได้ทองด้วยคือได้หลายๆอย่างเนี่ยถ้าเกิดคนมีกำลังเติมหรือสายเติมเนี่ยคือมันคุ้มอยู่แล้ว แล้วก็จะได้โดรนตัวนี้มา ซึ่งเป็นโดรนที่ยิงพลังงานอีกเช่นเคยครับผมครั้งที่แล้วก็เป็นยิงปืนพลังงานนะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยถึงโดรนมันจะดูป้อมๆอ้วนๆหน่อยนี่ครับ ถึงโดรนจะดูแบบกลมๆหน่อยอ้วนๆหน่อยก็คืออันนี้แหละมันก็ประมาณนี้ครับผม ความจุแบตเตอรี่ ก็ตั้งสามสิบสองนะ นี่ยิงด้วยปืนพลังงานครับผม ด้วยกระสุนพลังงานเป็นอะไรที่ผมก็อยากได้ครับบอกตรงเลย แต่คงไม่มีตังค์เติมอะไรประมาณนี้แต่ก็จะทำให้ถึงก่อนแล้วค่อยว่ากันเนาะ ส่วนภายในก็จะมีเอ่อ เหมือนเดิมครับผมชุดสี ต่างๆนะ ไม่ให้หุ่นสักทีเนาะ มันน่าจะให้หุ่นสักตัวโดนสักอันปืนสองกระบอกอะไรเงี้ยโอ้โห เป็นอะไรที่น่าเติมจัดเลย สงสัยต้อง เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไปทาง จี เอ็ม ดูว่าระบบปฏิบัติการเนี่ย มันน่าจะมีหุ่นสักตัวนะเพื่อดึงดูดอะไรเงี้ยอ่าน้องฟ้าก็เชิญเข้ามายังไม่ต้องเชิญครับผมตอนนี้ผมทำคลิปอยู่นะครับผม เรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับผมส่วนเรื่องคนที่อ่าถามคำถาม Q แอนด์ เอ เข้ามา คลิปนี้ครับผม ถามเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะเลือกตอบเดี๋ยวผมจะเลือกมาตอบและทำคลิปตอบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะอาจจะตอบไม่สนุกบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยเนาะผมใช้โทรศัพท์ในการ ทำคลิปทั้งหมดเนาะการตัดต่ออะไรมันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึง การทำภาพเอ่อกราฟิกต่างๆเนาะ ก็มีประมาณนี้และที่สำคัญคำถามไม่ล่อแหลมนะครับผมไม่รุนแรงเกินไปถามเฮฮาถามได้ครับผมถามเกี่ยวกับเกี่ยวกับตัวผมเอ่อเอาพอประมาณนะเบาๆมือหน่อยก็ไม่ต้องลึกมากผมเองก็ได้หมดครับผมแต่แต่ก็เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นการสงวนสิทธิกันนิดหน่อยอะไรประมาณนี้แล้วก็ให้ครับผู้ชมหลายๆคนได้ดูได้สะดวกขึ้นยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าถามกวนๆมามากเดี๋ยวก็เกิดดราม่ากันอีกอะไรเงี้ยก็พอประมาณเนาะขำๆเฮฮาอยากรู้อะไรเรื่องอะไร ถามเข้ามาได้เลยครับผม Q แอนด์ เอ เกิดขึ้นแน่นะครับผมแต่อาจจะไม่ใช่คลิปต่อไปนะแต่ผมขอดูคำถามก่อนแต่คำถาม Q แอนด์ เอ นั้นจะถามให้เพื่อนๆถามเนี่ยในคอมเมนต์ของคลิปนี้เท่านั้นนะครับผมคลิปอื่นเนี่ยก็ไม่ต้องถามเนาะเพราะว่าผมจะดูเฉพาะคลิปนี้จะเลือกมาสัก สิบคำถามสิบห้าคำถามแล้วก็ว่าไปเดี๋ยวดูอีกทีว่ามีคนถามเยอะไหมถ้าเกิดไม่มีคนถามเลยก็ เอ่อตอบน้อยครับผม ถ้าถามเยอะก็อาจจะตอบเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้ ก็มีก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผม ส่วน mini event อ่าเดี๋ยวเรามาดูหน่อย อันนี้อะไรเนี่ย มีเครื่องหมายแดงๆเกิดมา ยังไม่ได้แปลเลยครับผม เขาบอกว่า this Friday is Jan ก็คือ วันที่สองเนี่ยสุดสัปดาห์นี้นะครับผม ตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งเนี่ย Player Profile เอ่อ อันนี้แปลไม่ถูกนะ Command Combat Reverse เอ่อ อันนี้แปลว่าอะไร เดี๋ยวคงขออนุญาตไปแปลอีกทีครับผม ยังไม่ชัดเจนเนาะแล้วก็ดูต่อไป แต่อะไรไม่รู้ล่ะ จะเริ่มวันศุกร์นี่แหละ คือวันเสาร์ เออ วันศุกร์นี้แหละ วันที่ยี่สิบสองเนาะ ประมาณนั้น Maintenance อ๋อ อาจจะมีการปิดทำการ Maintenance หรือเปล่าเนี่ย เขาเขียนไว้ใช่ แน่แน่นอนเลย Planet Maintenance น่าจะมีการอัปเดตอะไรขึ้นมาสักอย่างไม่รู้แผนที่ใหม่ ไม่ใช่แผนที่ใหม่ดิ แผนที่ที่เขาไปทำ remaster หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็เดาๆเอาเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็คือวันที่ยี่สิบสองอาจจะมีการปิดเซิร์ฟเวอร์ ปรับปรุงเนาะ แต่ปิดไม่นานนะนะเก้าโมงถึงเก้าโมงครึ่งเอง หรืออาจจะไม่ปิดก็ได้ให้เป็นการอัปเกรด ซึ่งมีการอัปเกรดแน่นอน ส่วนอย่างอื่นก็ยังไม่มีอะไรเข้ามาน่าสนใจเนาะ ก็มีประมาณนี้ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ น่าจะมีประมาณนี้นะ ไม่น่ามีอะไร แล้วก็กิจกรรมวันนี้ก็ยังอยู่เนาะ เหลือ ยี่สิบ วันไปถึงไหนกันแล้วเพื่อนๆ ผมเองก็เนี่ย ไม่ค่อยได้สุ่มครับผม ได้มาประมาณนี้ครับผม ยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะ นอกจากทองสามร้อย นอกนั้นก็ชิ้นส่วนปืน ชิ้นส่วนฮอก ก็บอกตรงว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลยครับผม เพื่อนๆชวนเล่นอะไรเล่นเนี่ย ก็ไม่มีเวลาจริงๆ ไอ ดี รองของผมเนี่ยไม่ได้เล่นสักครั้งเดียวครับผม สถิติเนี่ยเป็นศูนย์เลยนะ โอ้โห เป็นอะไรที่ผมก็เสียดายมากๆเลย ก็ มาพูดจะแบบเป็นสาระแบบนี้เนาะอ้ออีกนิดนึงครับผมทิ้งท้าย ต่อไปเนี่ยคลิปของผมเนี่ยถ้าไม่ถ้าเป็นการทำคลิปเกี่ยวกับเป็นการ play เป็นการเล่นเกมเนี่ย ผมจะจะไม่ลงรูปจะไม่ลงจะไม่เปิดหน้าตัวเองเนาะเพราะว่าผมใช้โทรศัพท์เนี่ย ผมเล่นไปด้วยและทำคลิปไปด้วยอ่ะยังไงผมก็ต้องก้มมองโทรศัพท์ครับผมเออก็มีน้องๆคอมเมนต์มาว่ามันดูไม่เท่อะไรประมาณนี้มันดูไม่ดี มันดูไม่น่าสนใจแล้วก็โอเคครับ ผมก็มาคิดดูแล้วมันก็จริง เออก็คือทำคลิปออกมามานั่งโชว์แล้วก็มานั่งก้มหน้าก้มตาเล่น มันก็อาจจะทำให้เพื่อนเซ็งได้เนาะ แล้วหลายคนอาจจะเห็นหน้าผมจะชัดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ก็เลยจะตัดสินใจว่าถ้าเป็นคลิป รีวิวหรือเป็นคลิปที่ไม่ต้องเล่นเนี่ย ผมก็จะเปิดหน้าเพื่อนได้เห็นกันเนาะแล้วมาพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน แต่ถ้าเกิดเป็นคลิปประเภท play เกมหรือลองหุ่นเนี่ย ผมก็อาจจะไม่ได้เปิดหน้าตัวเองอ่าในคลิปด้วยเนาะก็ต้องขออภัยด้วยเนาะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับผมสำหรับผมเนี่ยบอกได้เลยว่าผมไม่ซีเรียสนะครับผมกับการคอมเมนต์กับการติชมเนี่ย ผมเป็นคนที่ไม่ซีเรียสเลยจริงๆ แล้วก็พร้อมแล้วก็อยากจะตอบคอมเมนต์และก็ไลน์เองก็เช่นเดียวกันครับผมทั้งไลน์ทั้งเฟซเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างเยอะมากๆบางทีผมไม่ได้อ่านนะ ไม่ได้อ่านเป็น ห้าวันหกวันอย่างเงี้ยอ่านไม่ทั่วถึงเงี้ยเพราะปกติผมจะไม่ค่อยอ่านเฟซอ่านไลน์เนาะ สักเท่าไหร่ ผมก็ทำนู่นทำนี่ตามภาษาตามสไตล์ของผมไปเรื่อยๆ โอเค สำหรับคลิปนี้ ก็ใช้เวลามาพอสมควรแล้วครับผมก็คงต้องลาเพื่อนๆไปแล้วอย่าลืมนะครับผมเรื่องข้อความที่บอกว่าข้อเกมจะต้องเสียเงินในการเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าได้หลงเชื่อเพราะยังไม่มีอะไรเป็นข้อ พิสูจน์ได้และชัดเจนนะครับผมยังไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นเนาะ ก็ต้องดูครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลตรงไหนก็สามารถ ส่งผ่านไลน์ผ่านเฟซผมได้นะสำหรับเพื่อนๆที่มีโอเคคลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ